ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับผมนะครับ KaoGamer กับรายการแนะนำเลือกซื้อ PlayStation กันนะครับตอนนี้นะครับมีหลายโมเดลมากมายเลยสำหรับ PlayStation สำหรับคุณเลือกซื้อนะครับตอนนี้ในตลาดของเรานะครับที่กำลังจะออกใหม่อีกสองโมเดลแล้วก็ของเก่าอีกหนึ่งโมเดลนะครับรวมเป็นสามโมเดลนะครับส่วนในสองโมเดลแรกก็คือตัดทิ้งไปเพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับเอาละครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าโมเดลแรกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับเจ้าโมเดลแรกเนี่ยดูตามรูปกันเลยดีกว่าเจ้าโมเดลแรกนี่นะครับก็หน้าตามันจะเหมือนกับโมเดลแรกๆเลยก็คือ original นะครับ original ถ้า original ก็จะมีแถบข้างบนนะครับซึ่ง เป็นเอ่อเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอะ พลาสติกขัดมันนะครับ มันก็จะเป็นรอยง่ายนิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยเลยเยอะเลยแหละ <laughs> เยอะเลยแหละ นะครับก็จะแตกต่างกับตัว หนึ่งพันสองร้อย ยังไงก็ไอเจ้าฝาครอบนั้นนะกับวัสดุที่ทำใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็ปุ่มกดปุ่มกดเปิดปิดแล้วก็ปุ่มกดออกเนี่ยมันก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างเจ้าโมเดลเก่า original กับ โมเดล หนึ่งพันสองร้อย นะครับเอาไว้หลังจากที่เราแนะนำราคากันไปเสร็จแล้วดีกว่าแล้วค่อยมาพูดกันนะครับเอาละตอนนี้เรามาดูราคากันเลยดีกว่าราคาแรกเลย สำหรับเจ้าโมเดล หนึ่งพันสองร้อย นะครับความจุ ห้าร้อยกิกะไบต์นะครับ ในกล่องหนึ่งจอยแล้วก็บางร้านอาจจะแถมมาให้ อีกหนึ่งจอยนะครับก็ราคาตกอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทไม่รวมเกมนะครับ ถ้าคุณอยากได้เกมก็คุณก็ไปเลือกซื้อเอานะครับอยากได้เกมอะไรนะครับมองปงมาเฟียเดือนหน้านะครับ เดือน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 สิบเดือนสิบนะครับเดือนสิบเอาละ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เจ้าตัวหนึ่งเทราไบต์นะครับหนึ่งเทราไบต์ ก็ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทมีหนึ่งจอยในในกล่องนะครับ ผมก็สามารถไปจับจองเรียกซื้อกันได้นะครับสำหรับโมเดล หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็จะมีโมเดลใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว Slim นั่นเองนะครับเจ้าตัว Slim หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไปดูกันเลยดีกว่าปั๊บ นะครับเจ้าตัว Slim นี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว Slim เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับเจ้าตัวเอ่อ หนึ่งพันสองร้อย หรือเจ้าตัว original ก็เปลี่ยนโมเดลไปเลยอ่ะว่าง่ายๆคือเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะดีไซน์ดีไซน์เขาเรียกดีไซน์นะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลยนะครับ ก็มันจะมีปุ่มกดนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีจอยใหม่นะครับเจ้าตัว Slim เนี่ยราคาเปิดตัวนะครับที่เขาขายกันหน้าร้านก็ห้าร้อยกิกห้าร้อยกิกห้าร้อยกิกะไบต์นะครับอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เจ้าตัวหนึ่งเทราไบต์จะขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทมีหนึ่งจอยในกล่องเหมือนเท่ากันหมดนะครับเกมก็ไปซื้อเอานะครับเกมสามารถเล่นด้วยกันได้หมดทุกเครื่องนะครับเอาละสไตล์ของมันก็คือเครื่องเล็กเบาพกพาง่ายสบายหายห่วงราคานะครับแถมเงียบอีกต่างหากแต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้จัดโมเดลนี้ก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งอีกโมเดลนึงก็คือเจ้าตัว เจ้าตัวพี่เบิ้มของเรานะครับที่โซนี่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อนี่นี่เอง นะครับในในงาน Sony Meeting นั่นเองนะครับเขาจะออกตัว Pro มานะครับ ก็คือเจ้าชื่อ Ps4 Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้สองอสามารถรองรับ สี่ เค ได้นะครับ แต่ไม่รองรับการอ่านวิดีโอแผ่น Blu-ray นะครับ แผ่น Blu-ray แผ่นหนัง Blu-ray ยู เอช ดี สี่ เค นะครับ เขาไม่รองรับนะครับ เขารองรับแต่ stream สี่ เค เท่านั้นเอง แต่อนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะออกอีกรุ่นหนึ่งไปก็เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะออกมาแข่งกับ Xbox One S นะครับ โอเคนะครับ เจ้ารุ่น Pro เนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่บ้าง ก็จะมีราคาเดียวเลยก็คือหนึ่งเทราไบต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาประมาณนี้นะ ก็เขาจะมาขายหน้าร้านกันเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้า พี เอส วี อาร์ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Sony เขาได้ลดราคาลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวใครที่มีกล้องอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีกล้องนะครับ ก็ซื้อเจ้าตัว bundle มาเขามีกล้องแถมมาให้นะครับ ไม่ได้แถมมาให้หรอกก็คิดราคาไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณก็จะได้ พี เอส วี อาร์ เอามาใส่หัวจึ๊บแล้วก็เล่นเกม วี อาร์ ได้สบายใจเฉิบนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องจอยอะไรพวกนี้ จอยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรียกเสียได้ตามสบายเลยนะครับ แล้วส่วนมีอุปกรณ์เสริมอะไรอีกมากมายนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์โซนี่หรือไม่ก็ร้านขายเกี่ยวกับ PlayStation นะครับ Net Project อะไรก็ได้นะครับ แถวสยามพยพยสยามสยามพารากอนนะครับสยามพารากอนนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราแนะนำราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูนี่กันดีกว่า ว่าความแตกต่างระหว่างเจ้าโมเดลเก่ากับว่าเจ้าโมเดลใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ผมก็จะมีรูปมาให้คุณดูรูปก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราจะมาเปิดดูให้ดูกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นรูปแรกเลยนะครับ รูปแรกเลยก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเจ้าเครื่องเอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ กับหนึ่งพันสองร้อยมันแตกต่างกันอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเจ้าพลาสติกเคลือบเงานะครับ เขาเปลี่ยนเป็นพลาสติกด้านแทนนะครับ ก็จะแบบพื้นสากๆนะครับกันรอยไปเลยทีเดียว นะครับส่วน เจ้าเอ่อหนึ่งพัน หนึ่งร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย ปุ่มสวิตช์แตกต่างกันยังไงนะครับปุ่มสวิตช์เปลี่ยนเป็นการกดแทนนะครับการกดแทนซึ่ง รุ่นโมเดลเก่านะครับ original ของเราเป็น touch screen นะครับกดจิ๊ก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 นะครับแต่รุ่นใหม่ของเราเป็นกดจัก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 นะครับก็จะเป็นโมเดล พันสอง นะครับก็คือการ การแผ่นเด้งนะครับการแผ่นเด้งบางทีมันอาจจะ เป็นการ เลเซอร์ส่งไปปั๊บแล้วมันไปทำปฏิกิริยาอะไรกันก็ไม่รู้มันดังติ๊ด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 ตลอดเวลานะครับโอเคเรามาดูช่องต่อไปกันดีกว่า ช่องต่อไปก็คือเจ้าช่องเสียบข้างหลังนะครับก็จะมีการย้ายนิดหน่อยนะครับระหว่าง เอ่อ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องแลนแล้วก็ช่องเสียบกล้องนะครับแล้วก็เอานี้แหละสามช่องที่เปลี่ยนนะครับสลับกันส่วนเจ้าเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย มันก็มีอะไรข้างในที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็จะทำให้ เจ้ารุ่น หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเย็นลงมากกว่าเจ้ารุ่นแรกนะครับโมเดลแรกๆอ่ะมันจะร้อนมากนะครับพอเวลาเล่นในอากาศร้อนๆนะครับยังกับเรือหางยาวพุ่งออกมาปั๊บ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 เลยทีเดียวนะครับเอาแล้วนะครับตอนนี้หลังจากที่เราได้สาธยายกันไปตั้งเกือบเจ็ดนาทีนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับราคาบางทีก็มันอาจจะมีแปรผันกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาละครับ ก็หลังจากจบคลิปไปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ไปแล้วครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบาย